วันนี้เรามา เล่นเกม Minecraft กันนะครับ เอาชีวิตรอดในคืนแรกอยู่กับผม นายอิงนะครับ เกมเมอร์นะฮะนายอิงเกมเมอร์และอยู่กับใครอีกสองคนครับ นะครับ คนผมสี ฟ้านี่ใครครับ
ไอ้กันดั้มเองครับ
แล้ว คนผมสีแดงนะฮะ
แขกพิเศษอาร์มครับ
อาร์มนะครับนายอาร์มนะ
เอาไปเลย
อาร์มเหรอฮะ
เราจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันนะครับ
ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้
โดไม้ครับโดไม้ครับอืม
อะไรนะคุณอาม
โด
เออเอาเลยเอาเลย
ไม้ครับ
คุยอันนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย
เราไปตัดไม้กันนะฮะ
ตัดไม้ดีกว่า
บ้านไทยบ้านมันกะ
เอาบ้านด้วยกัน โอ้
ใครเป็นคนสร้างบ้าน
ตามใจ
ตามใจเลย
นะโอ้โห โอ้โหได้ซีดมาแล้ว
อืมอ่าฮะ เฮ้ยใครขุดอืมอืมอืมไอ้
ไอ้อาจารย์ปะฮูซาไดเย่เย่เย่
อะไร ระหว่างรอนะครับเราก็ตัดต้นไม้ไปก่อนนะฮะ
อืม ช้าจังครับ
ขออนุญาตขออภัยที่ ผมเป็นหวัดนะฮะ เลยมาแคสเกมคือผมเป็นหวัดนะครับ ต้องมีเสียง
ครับ
ไอหรือว่าเสียง อะไรก็ตามนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมเป็นหวัดนะฮะ
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ
เราสร้างบ้านตรงไหนกันดีนะฮะ แต่ที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะฮะ อ๋อ เราจะสร้าง ผมรู้ว่าสร้างตรงจุดเกิดเลย
อืมอุดมสมบูรณ์มาก
สร้างตรงจุดเกิดเลยนะครับ ตรงๆเลย
สมบูรณ์ไม่ใช่สมบูรณ์
ย่า ย่า
ฮะ
ย่า
แล้วคุณเอาตีผมทำไม
อืม
ดูไว้
นะครับ เอาคุณอาร์นะตายไปแล้วนะโดนคุณอาร์มตีนะฮะ
What the fuck?
เรียบร้อยเลยนะครับ
เนมเห็น
คุณอาร์มไปตีคุณอาร์มทำไมครับ
ไม่มีอะไรจะพูด
คุณอยู่นิ่งๆนะครับ
อืม
คุณว่าแต่ตีคนอื่นนะฮะมันไม่ดีนะครับ
จะเจอผมคนนะ
ครับยอมครับผมยอมแล้วครับ คุณไอซ์ก็หลุดออกจากเซิร์ฟไปนะครับ
มาแล้ว
คุณไอซ์มาแล้วนะ
โอ้ บายดีหรือนี่ เอาของหายไปไหน
คุณแอมโดของคุณไปหมดแล้วนะครับ
โดตรงไหนวะ
ไม่รู้สึกตัวนะครับ
What the fuck say?
มันยังไม่รู้สึกตัวนะครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ต้นนี้ทำไมไม่หายวะ โอ้มีไม้อยู่ ว่าแล้วมันไม่หาย กูจะสร้างบ้านตรงนี้มีอะไรป่ะ
มีดิ
เราจะสร้างบ้านบนดินหรือบ้านใต้ดินเนี่ยครับ
บน บน
บนแล้วครับ เราต้องไปขุด หินก่อนนะ คุณตีผมทำไม
ข้าจะรู้ของเจ้า
ไม่ วันนี้จะขุดลึกทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวผมแปลงทางอีกทีนะครับ
Are you can see me? What time อยู่เดียวเดียว
แล้วก็ โอ้ใกล้มืดแล้วด้วยว่ะ ขุดทางขึ้นแป๊บนะฮะ เฮ้ยเชื่อทางนี้ไปทางน้ำด้วยว่ะ รู้ละ ที่ขุดหินของผม โอ้ยดีดีเราสร้างฐานทัพ
โอ้โห
คุณไอ้ผมมีที่ซุกหัวนอนแล้ว
ที่ไหนเนี่ย
ผมสร้างกระต๊อบเล็กๆไว้นะฮะ
เออเหรอ มาจะเงียบทำไมเนี่ย พูดหน่อยดิ
แล้วระหว่าง รอนะครับโอ้ วางผิดนิดหน่อย
ในนามเลยครับในนาม
คุณอามไปแล้วค่ะคุณอาม
ซอมบี้ซอมบี้
แล้วนะครับไม่ใช่เราตอนนี้เราไม่ใช่เล่นในคอมนะฮะเรา
ซอมบี้ซอมบี้
เล่นใน แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนมือถือนะครับ
โทรศัพท์
นั่นครับที่บ้านคุณเรียกโทรศัพท์ที่บ้านผมเรียกสมาร์ทโฟนหรือมือถือ
มือถือสมาร์ทโฟนบ้าน
แม่
หวัดกินหมดแล้วหวัดกินหมด
ขุดหมดเลย
ซอมบี้มาแล้วครับ
เข้าก่อน
ผมได้โอ้โห ค่าซอมบี้นี่
หกนี้แล้วขอโทษ
เวลอย่างเยอะนะฮะ บอกเลยเวลอย่างเยอะได้เวล ครึ่งหนึ่งนะฮะ
เลวิลเลวิล
เลวีเนี่ยเลวิลอะไร
เลวิล ไม่ใช่เลเวล
เมื่อคืนนี่ แสงสว่างมีมากเลย
วัว วัววัววัว วัววัว ไปไหนเจ้าวัว เจอเจ้าแกแล้ว
โทษทีครับคุณอายผมตีผิดนะฮะ
อืม ใช่ โอ้โหเอเอเม เม
คนนี้ครับได้เท่าไหร่ละ
ได้หนึ่งอันอยู่ครับ สองอันแล้วครับเหลืออีกอันแล้ว อุ้ย skeleton ครับ skeleton
เออกระตาย
ผมใกล้ตายแล้ว
ผมไปช่วยด้วยโอ้ตายแล้ว
โอ้โหผมใกล้ตายแล้วนะครับ
อืม
เลือดผมเหลือ3หลอด
บ้านมีไหนเนี่ย
กับตามผมมาครับคุณไม่รู้หรอกบ้าน
รู้แล้วรู้แล้วอยู่นี่ไง
เออ อุตส่าห์จะโชว์นารูโตะสักหน่อย
อืมไม้ลอยได้
บ้าน เจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว
โอ้ยเจอแล้ว
เจอบ้านแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย คุณไอ้หลงทางโอ้โห skeleton ไปตายเดี๋ยวก่อนเอือ
สกิลสกิลสกิลไม่สกิล
ผมตายแล้วอ่ะเอือ
รีบไปเก็บของเลยครับ ด่วนแล้วครับด่วนนะครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยสเกลโอ้ยนะครับ เฮ้ยของผมหาย ของหายอ่ะ เจออุ๊ย หนีเสือบักจระเข้นะครับ
คุณแอมครับ ปักไฟหน่อยครับแอม
โอ้ ยสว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 ย
ปักไฟหน่อย
ไป ไปตายแล้วโอ้ย3 รุม 1นี่ว่ะ3 รุมโอ้ก็จนมุมกูตายเหรอ ผมว่าผมตายแล้วล่ะ
คุณแอมครับวางไฟหน่อยคุณแอม
พวกผมตายแล้วนะครับ
อ้าว
เชื่อ
คุณอิงตายแล้ว
หลายรอบแล้วครับ ของผมก็มีนะไม่รู้นะฮะ โคตรโฮลีเชียจริงๆ
หิวมากเลยตอนนี้หิว
โอ้ยพี่เขียวพี่เขียว เฮ้ยเข้ามาตีผมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เยอะมากนะครับ แต่ของผมหายไปไหน ไม่นะ
ครับ เดี๋ยว อีกสักแป๊บเดียวนะฮะ เราจะ เลิกถ่ายคลิปนะครับ
เพราะ
ลาสวัสดีก่อนนะฮะ ขอไปจัดการซอมบี้ก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ไปละ ไปแล้ว
ตายตายแน่เลยตาโอ้โหยูเดส
ซีเกนสเดย์นะครับ
เจอปืน
เจอปลาครับ
โอ้ย